ฮัลโหลค่ะปู่
เจริญพรเจริญพรเจ้า
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเลยจ้ะ
ครับ ครับกราบนมัสการปู่
จ้ะวันนี้มาแต่เช้าเดี๋ยวจะไปฉันเพลเนี่ย ไปฉันเพล
ปู่หลายสำนักไม่เข้า
ไม่เข้า
ครับ
ฉันก็ไม่เข้าเหมือนกัน
จ้ะ
ครับ วันนี้ต้องเข้า
ไม่รู้เหมือนกันจะเข้าหรือไม่เข้านะ
มื้อนี้เข้าเข้าอยู่ดอกปู่
<laughs>
มันหลุดมา มันหลุดมาจากมื้อแล้วจากงวดแล้วค่ะ
หลุดสองงวดสามงวดแล้วนะ
เออนี่งวดนี้เข้า
จะเข้า หลุดบ้างหลุดเข้าบ้างไปเลยอืม
เข้าโป๊ะเลย
ขนาดสาวเยอรมันจะช่วย
ปู่แท้งน้ำ
ปู่แท่งน้ำก็ยังเฮ้ยแต้มเดียวสาวเยอรมันน่ะ อีกแล้ว
<laughs> วันนี้จะมาหรือเปล่าสาวเยอรมัน
ไม่รู้
รอรอปู่
อืม
รอคือเก่าล่ะปู่
ผิดแต้มเดียวอีกแล้ว
เออใช่ผิดแต้มเดียวก็ลงไปหมดแล้วของสาวเยอรมันนะ
ครับ
ก็ หลวงปู่ แทงน้ำก็ขอขอบใจสาวเยอรมัน
ครับ
ค่ะ
ที่ มีจิตศรัทธาเนาะที่จะช่วยสร้างแทงน้ำ
ครับ
ขอขออนุโมทนาบุญนะช่วยช่วยกัน ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือก็คงจะสำเร็จไวเนาะสาวเยอรมันเนาะ
มาที่สิได้ ค่ะ
ครับ
ปู่ก็ขออนุโมทนาบุญ ในจิตศรัทธาที่สาวเยอรมันมีนะ
ครับ
ขอขอขอบใจ และเจริญพรเลย
เพิ่นมีจิตใจบุญใจกุศลแท้เดะปู่สาวเยอรมันนี่
ใช่ เมื่อก่อนแกก็ว่าปล่อยหลวงหลวงปู่สุยนะหลวงปู่สุย
แม่นจ้ะ
หลวงปู่
ปู่สุยช่วยช่วยหลวงปู่สุยทำอะไรก็ไม่รู้ อืม
ซื้อที่ค่ะ
ซื้อที่เหรอโอ้ ที่ถ้ามีชาวเยอรมันมาช่วยก็คงจะเสร็จไวขึ้นนะอืม
จังว่าเลาก็ว่าสิช่วยปู่แท้งน้ำนั่นล่ะ
อืม
จะจะช่วยนั่นแหละ ถ้า ถ้ามาสี่เจ็ดก็คงจะได้
เออใช่ก็วันนี้
มาห้า สามมันก็สุยไปอีกแล้ว
มีปีอีกแล้ว
<laughs> วันนี้ก็ ฝากความหวังไว้กับเลขเนี่ยนะบางทีโยมเขาก็ทำมาบ้างแล้วนะทำมาบ้างแล้วเออ
ครับผม
ทำทำเข้ามาบ้างแล้วประละประลายนะก็ทำไป เวลาก็กว่าจะเข้าพรรษาก็ยังอยู่อีกนานอยู่ คนละเล็กละน้อยช่วยๆกันเนาะอืม
ครับ
ชาวเยอรมันก็บอกไม่ไม่เห็นเบอร์ว่างั้น ก็เฮฮาก็ลงเบอร์ให้เขาเขาแคปไม่ทันนะนะอืม
ครับ
เขาแคปเขาแคปไม่ทันก็ วันนี้ก็มาหันเข้ามา เรื่องราวของเรานะ
ครับผม
เราจะปล่อยสักสามหมายเลขแล้วสองตัวสี่หมายเลขเนาะโยมนะ
ครับผม
อืม แต่เพื่อสาวเยอรมันมาก็เอาของสาวเยอรมันปล่อยไปอีกกันนะอืม
ครับ
เอากันนี่กันจ้าด้วยค่ะ
<coughs> ขออนุญาตชาวเยอรมันปล่อยไปลงที่มีปุ่มกดกันเนี่ยนะที่โทรมาหา หลวงปู่แทงน้ำเนี่ยนะหลวงพ่อพิษณุโลกเนี่ยเขาที่ไม่มีไลน์มีอะไรกันนะนะ
ครับ
อืมก็จะขออนุญาต สาวเยอรมันนะ ปล่อยลงช่องลงไปให้ที่เขามีปุ่มกดกันหรือมีไลน์นี่แหละนะที่ไม่เจอสาวเยอรมันนะ
เขาโทรหาปู่บ่ค่ะ
ก็ ไม่เขาไม่มีเบอร์จะโทรหายังไงล่ะ
ลงเบอร์ให้ปู่อยู่เด้
ลงเบอร์เขาก็บอกว่าเขาแคปเบอร์ไม่ทันไง
ยอดเบิ่งน้อย
อ่า
เดี๋ยววันนี้ก็จะลงให้
แล้วค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าจะเบอร์หลวงปู่ พิษณุโลกหน่อยจะได้โทรคุยเขาไม่มีเบอร์ไงเขาแคปเบอร์ไม่ทันอาจจะไม่เห็นเบอร์นะ อืม
ช่องเขาน้อยลงตั้งแต่พุ่นน่ะลงลง
อ่า เออลงแต่เขาเขาอาจจะอาจจะไม่เจอไงแต่เห็นลงเกือบสองคลิปสามคลิปแล้วไง
ค่ะ
อืม ก็ถามว่าเบอร์มาจากไหนกันคนที่ได้เบอร์บอกว่าช่องพ่อเฮฮานี่แหละส่วนมากจะเป็นช่องพ่อเฮฮา แม่รัฐไม่ค่อยมีแม่รัฐน้อยพ่อเฮฮาจะเยอะนะ อืม พ่อเฮฮานี่หลายหมื่นนะสองหมื่นสามหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
ครับ
เยอะคนดังนะเขาอย่างนั้นแหละนะ สวนสวนมะพร้าวสวนทุเรียนสวน <laughs> มะพร้าว
เยอะแยะ
เดี๋ยวจะเป็นสวนขนาดใหญ่เดี๋ยวเป็นเกษตรตัวอย่างเกษตรกรตัวอย่างคอยดูนะ
ครับ
เออหน้าไม่ต้องทำอะไรละเกษตรกรตัวอย่างพ่อเฮฮาแม่รัตมณี ทำเกษตรกรตัวอย่างเลย
ครับ
ครับมีคนมาเที่ยวชม เอ่อมีรายได้จากสวนนี่แหละนะทำสวนอะไรไป
ครับ อีกสักห้าปีครับผม
อ่าถ้าพร้อม นะ
อีกห้าปีประมาณห้าปีถ้าไม่
อ่าห้าปีได้ห้าปีก็เห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะ
ห้าปี
ถ้าเป็นพุทราพุทราตอนนี้ก็สามปีก็ได้กินแล้วได้เก็บแล้วนะ
เอาปู่
พันอะไรอืม
ปู่
นะ
นี้มีอะไรบ้างล่ะปู่มีตัวไหนบ้าง
วันนี้วันนี้พร้อมก็เริ่มเลยนะพร้อม
เริ่มเลยค่ะปู่
เริ่ม อ่าวันนี้ก็จะให้บนสามหมายเลขนะ สามหมายเลขพร้อมก็เริ่มเลย
ค่ะ
ห้า ศูนย์หนึ่ง เก้า ศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
ห้า ศูนย์สอง สองตัว ไปกลับเลยบนล่างเนาะ ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง สองศูนย์
สอง
เจ็ดศูนย์
เจ็ด
แค่นี้โยม ฮัลโหลได้ยินไหม
ตัดเอาแต่
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
ห้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด แค่นี้โยมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูสาวเยอรมันมาจะเป็นยังไง
ครับ
สิเข้ากันบ่ติปู่
ศูนย์ศูนย์ไม่มานานแล้วนะศูนย์ไม่มาแล้วห้าก็ไม่หนีอีกต่างหาก อืม
ปู่ตัดแต่ท้ายศูนย์ก็ได้บ่ค่ะ
ห้าก็ไม่ยอมไปสักที ฮะ
ปู่ตัดเอาตั้งแต่ท้ายห้าศูนย์ เก้าศูนย์คู่หนึ่งบ่เอาบ่ค่ะ
เอ่อ เก้าเก้าศูนย์ห้า ถ้าตัดมันจะเยอะแยะเลยไงแต่แต่แม่รัฐจะตัดก็ตัดได้นะแล้วแต่แม่รัฐจะตัดลงไปให้ก็ได้นะอืม
ตัดเอาแต่เก้าศูนย์นี่ล่ะปู่
อืม อืมเอาเอาเก้าศูนย์อีกตัวใช่ไหม
มันงามจ้ะค่ะค่ะ
ศูนย์เก้าตัวอ่ะ ศูนย์เก้าอีกหนึ่งตัวอืม
ก็จะเป็นอยู่ เลขอยู่ห้าหาง
ห้าห้าไง
นะ
อืม ห้าห้า
ห้า
ห้าคู่
อ๋อห้าคู่ห้าหาง
ห้าห้าไงห้าห้าเลขเลขเบิ้ลไงห้าห้าอืม
โอ้ห้าห้า
จ้ะ
อือฮึ เขาก็ได้ถูก
สาวเยอรมันก็ยังให้ให้ยันศูนย์ศูนย์นั่นน่ะ อ่า วันนี้นะถ้าสาวเยอรมันดูอยู่ก็เรียนนะอย่างหลวงพ่อบอกเนี่ยก็ช่วยช่วยกันหน่อยเนาะ หลวงพ่อแทงน้ำเนี่ยถ้าเสร็จก็ ไวๆก็จะไปทอดเป็น ผ้าป่าเลยนะก่อนก่อนเข้าพรรษานะ ก่อนเข้าพรรษาถ้าได้สักแสนหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วแสนกว่านี้ก็เสร็จแล้วนะ ก็จะเอาแค่สองลูกแล้วไม่เอาสี่ลูกเพราะวัดไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอาสองลูก ฐานเล็กลงมา ขยับฐานเล็กลงมาเอาแทงสองลูก
ครับ
ก็จะประหยัดงบประมาณลงมาสักแสนห้านี่ก็คงจะได้ ก็ขอขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกคนที่ร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อมาเนาะตอนนี้ก็ได้หลายบาทแล้วหลายหลายบาทอยู่
ค่ะ
อืมแล้วก็
ครับ
โดยเฉพาะเลยสาวเยอรมันที่มีน้ำใจเนาะจะร่วมมาอนุโมทนาบุญ กับหลวงพ่อแล้วก็ขอบใจที่เปลี่ยนชื่อให้หลวงพ่อหลวงพ่อแท้งน้ำเนาะ หลวงปู่แท้งน้ำ <laughs> ก็ขอบคุณ แม่รัฐ ก็พอเฮฮา ที่เป็นสะพานบุญให้ คลิปนี้ ลาวก็คงเป็นคลิปสุดท้ายนะ
ค่ะ
เห็นคลิปสุดท้ายหลังสงกรานต์ก็จะปล่อยใหม่ หวยไทยก็จะปล่อยพรุ่งนี้นะโยมนะ
ครับผม
ค่ะ
หวยไทยหวยไทยจะปล่อยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะปล่อยหวยไทยแล้วก็สงกรานต์อะไรกันเนี่ยนะสงกรานต์ คราวนี้ก็ขอให้ทุกคนนะเที่ยวกันให้สนุกสนานเลยนะระมัดระวังกันเที่ยวนะ รถยนต์รถเรือมอเตอร์ไซค์ดูพยายามดูนะ อืมอันตรายอุบัติเหตุสามารถเกิดได้ตลอดเวลา นะดูแลกันให้ดีๆนะอย่าให้เกิดอุบัติเหตุอย่าให้เกิดความเสียหายกันขึ้นเนาะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยสำหรับปีใหม่ไทยเลยเนาะหลวงพ่อขอเจริญพรเลยสาธุ
ค่ะ
กราบนมัสการปู่
กราบนมัสการค่ะ